สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะได้มีโอกาสมาที่โรงแรม Royal River Kwai รีสอร์ทนะคะ นี่ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศภายในห้องพักนะคะโอ้ เป็นบรรยากาศที่ ดูแล้วสวยงามแล้วก็อบอุ่นสะอาดสะอ้านมากเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชมนี่ เข้ามานะคะ ก็ บริเวณนี้ก็จะเป็นทีวีค่ะ นี่ ทีวีแล้วก็มีตู้เย็นด้วยนะคะ มี เครื่องดื่มกาแฟนะคะ แล้วก็นี่มี กระติกน้ำร้อนด้วย แล้วก็ยังมีบริการน้ำดื่มด้วยนะคะ นี่ นะคะ แล้วก็ นี่ไว้เสริมสวยเสริมหล่อค่ะ ส่วนนี้ก็มีบริการไว้ไดร์ผมที่ไดร์ผมด้วยนะคะ ใครที่ สระผมมานะคะ ก็จะมีบริการไดร์ผมด้วย สามารถบริการไดร์ผมตัวเองได้นะคะ แล้วก็นี่เลย ห้องนอนนะคะ นี่สำหรับ สองท่านนะคะ เตียงสะอาดสะอ้านมากเลยทีเดียวค่ะ โคมไฟทำให้บรรยากาศดูอบอุ่นนะคะ แล้วก็นี่ก็ยังมีภาพวาด สวยๆ น่ารักครอบครัวกุ๊กไก่กุ๊กไก่นะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นเตียง ไม่ใช่เตียงสิ เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้เสื้อผ้าออกแนวโบราณนะคะ ก็ดูแล้วคลาสสิกดีนะคะ แล้วพามาดูนี่เลยห้องน้ำโอ้ ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านนะคะ มีบริการผ้าขนหนูนะคะ4ผืนนี่ห้องน้ำนะคะ แล้วก็นี่สถานที่อาบน้ำ มีฝักบัวนะคะ น้ำเย็นน้ำอุ่น แล้วนี่ก็จะเป็น ครีมอาบน้ำแชมพู นะคะครีมนวดมีหมดเลยนะคะสะอาดสะอ้านนะคะนี่ แล้วก็ นี่นะคะก็มีบริการแก้วน้ำอ้าวแล้วเขามี แปรงสีฟันยาสีฟันด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่ไม่ได้นำแปรงสีฟันยาสีฟันมาที่นี่ก็มีบริการนะคะมีแก้วน้ำให้แล้วก็ยังมีเรื่องราวของหมวกด้วยนะคะหมวกเวลาเราอาบน้ำนะคะไม่ให้ฝนไม่ให้ เปียกผมเปียกนะคะนี่ก็ภาพรวมๆแล้วที่พักที่นี่ก็ดีนะคะดีมากเลยทีเดียวแล้วก็บรรยากาศข้างนอกเนี่ยก็ยังเป็นบรรยากาศที่บอกได้เลยว่าโหร่มรื่นนะคะ ด้วย ต้นไม้นะคะแล้วก็การต้อนรับของเจ้าหน้าที่พนักงานนั้นดีมากเลยทีเดียวเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมนะคะ ไปดูบรรยากาศข้างนอกกันบ้างนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง บรรยากาศข้างนอกนะคะ นี่บรรยากาศข้างนอกก็จะมี นี่มีที่นั่งให้ด้วยนะคะแล้วก็นี่เขาก็เรียกว่าเป็นระเบียงนะคะเป็นระเบียง นั่ง ได้นะคะดูพักผ่อน หย่อนใจนะคะนี่ให้ท่านได้ดูบรรยากาศข้างนอกนะคะนี่วันนี้ฝนตกค่ะมาฝนตกอากาศดีๆนะคะนี่ก็ มีความชุ่มฉ่ำแล้วก็ความชุ่มฉ่ำเขียวขจีไปด้วยแมกไม้แล้วก็ผลไม้ก็เห็นก็คือมะพร้าวนั่นเองนะคะนี่ก็ นะคะ สำหรับท่านใดที่อยากจะหาที่พักนะคะพักผ่อนสบายๆก็มากันได้เลยที่นี่นะคะ ก็สำหรับท่านใดที่กำลังมองหารีสอร์ทที่พักนะคะในราคาที่ไม่แพงก็เรียนเชิญนะคะ ที่นี่เลย Royal River Kwai รีสอร์ทนะคะอยู่ที่ อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีไม่ใกล้ไม่ไกลจากตัวเมืองกาญนะคะแล้วก็ อีกนิดนึงนะคะนู่นแวบไปเห็นก็คือโรงแรมเนี่ยก็จะอยู่ใกล้แม่น้ำนะคะถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกเนี่ยจะอยู่ติดเลยถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกเนี่ยท่านสามารถไปรับประทานอาหารหรือว่าดูลมชมวิวได้นะคะติดกับแม่น้ำเลยซึ่งอากาศดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ ค่ะก็ท่านใดที่กำลังมองหารีสอร์ทนะคะก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะที่นี่นะคะอีกหนึ่งในใจคุณให้ได้เลือกมาที่นี่นะคะขอบคุณค่ะ